โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวรถคอกทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัด สกลนครนะครับ มาขึ้นมะเขือเทศนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่กันที่ เขาภูพาน โอ้โหมืดตึบเลยว่ะ มองเห็นไหมเนี่ย ก็ ตอนขึ้นของก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ามืดมากนะมาขึ้นก็ เที่ยงคืนแล้ว นะครับ ก็มาถ่ายตอนขึ้นเขาภูพานให้ดู เวลา ตีหนึ่งกว่า มืดตึ๊บเลยเว้ยเขานี่ ก็พอได้เห็นบ้างอะเนาะ อุทยานแห่งชาติภูพานนะครับผมที่นี่ ไปลงเอ่อราชบุรีนะครับ สกลนครราชบุรี เขาภูพานนี่ผมก็มาหลายรอบแล้วนะ ทางก็ค่อนข้างดีอยู่ครับผม แต่ว่ามันคดเคี้ยวหน่อย นิดนึง ทางโค้งเยอะนะฮะ งานวันนี้งานไม่เยอะนะครับผมร้อยสิบห้าตะกร้าเองนะ ประมาณสามตัน ชิวๆครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม โอ้แต่ทางมืดมากเลย มองไม่เห็นเลยในกล้องมองไม่เห็นเลย พอทางขึ้นก็เป็นสองเลนนะ ทางลงเลนหนึ่ง สบายสบายครับ ของก็ไม่หนักเท่าไหร่ ขึ้นเกียร์สามเกียร์สี่สบายฮะ ถ้ามันมืดมากก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มีลิงด้วยอ่ะ เขาว่าห้ามให้อาหารลิงนะแถวนี้ แสดงว่ามีลิงนะครับ ห้ามให้อาหารลิง มีคำเตือน แสดงว่าน่าจะลิง ลิงน่าจะเยอะ แต่กลางคืนคงไม่มีนะ ตอนนี้ก็เกียร์สามนะครับผม เกียร์สามรอบพันห้าถึงสองพัน สบายสบายครับ ของไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ นานๆก็จะมีรถสวนมาคันนึงนะ เพราะมันดึกแล้วฮะ จะมีโค้งหักศอกอยู่ประมาณสองสามโค้งนะครับ แบบหักแบบจริงๆเลยอะ ตรงนี้ โค้งแรกเลยครับผม หักศอกโค้งแรก มันดีที่ตรงที่ไม่ค่อยชันนะ โอเค ผ่านไปหนึ่ง โค้งนี่แบบว่าเราเราสามารถมองเห็นรถข้างบนได้เลยอะ เพราะทางมันอยู่ใกล้กันมากเลยนะ ทางข้างบนนี่เรามองเห็นรถข้างบนเลยนะ โค้งที่สองครับ หักศอก ในกล้องมันอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย วันนี้โค้งยาวมากเลยครับผม โค้งกว้างมาก ยังคงอยู่ที่เกียร์สามรอบพันห้าถึงสองพันนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ระยะทางขึ้นเขาก็ประมาณ สามสิบ สามสิบห้ากิโล สามสิบโลนะ ประมาณนี้ อยู่บนเขาประมาณสามสิบกิโล โอเค ลงเขายาวเจ็ดกิโล รถทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ลงเขาเจ็ดกิโลครับผม ลงอย่างเดียวอ่ะเจ็ดกิโล โอเคครับผมก็ประมาณนี้เนาะ เขาลูกนี้ก็สบายๆครับ ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่ ได้อยู่เนาะ โอเคไว้เจอกันตามทางเลยครับผม
Two hours later.
อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาด ศรีเมือง ราชบุรีนะครับผม จังหวัดราชบุรีก็รอลงอยู่นะ รอคนมาลงให้ครับผมก็เสร็จภารกิจสำหรับ วันนี้นะครับปลอดภัยดี โอเคเดี๋ยวผมจะไปขึ้นงานต่อคลิปนี้อาจจะมีสองงานหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูนะครับ ถ้าไปทันก็จะถ่าย จะถ่ายอีกงานนึงให้ดูนะโอเค
Two hours later.
อ่ะก็ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ลงมะเขือเทศเสร็จปุ๊บ ที่ราชบุรีนะก็ มาขึ้น ก้านธูปต่อนะครับผมที่ อ้อมน้อยนะครับเขตอ้อมน้อยกรุงเทพนะ กำลังขึ้นกัน นะ งานต่อเนื่องงานต่อเนื่องครับผม ต้องด่วนมาเลย ไม่งั้นไม่ทันนะครับนี่ กำลังขึ้นอยู่ เป็นก้านธูปนะเอาไปส่งสิงห์บุรีครับผมใกล้ๆเนาะ วันนี้ก็ สิบเอ่อ ถ้าไปถึงห้าโมงเย็นก็สิบเจ็ดชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงนะครับวันนี้ขับรถ ก็หนักหนาเอาการอยู่ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปครับผม โอเคเดี๋ยวก็ให้เขาขึ้นไปนะเดี๋ยวเราก็ ถ่ายตอนขึ้นเสร็จให้ดูครับ ลุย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  เออเออ อ่า ปอปอ น้ำหนักก็สี่ตันห้านะครับผม เคยมาขึ้นทีนึงแล้วฮะ สี่ตันห้าครับ เพราะว่าระยะทางมันใกล้ๆเนาะ เราก็ค่อยๆไป สี่ตันห้าร้อยโล
Two hours later.
อ่า นี่นะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ออกเดินทางได้ นะฮะ โอเค สี่ตันห้า เบาๆ ไปครับผม
Two hours later.
โอเคครับผมก็มาถึงแล้ว อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ว้าย อันนี้ก็หกโมงครึ่ง ก็กำลังลงอยู่นะครับ นี่ ลงเสร็จเดี๋ยวก็พักผ่อนแล้วเนาะ โอเค ลงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อน ก็วันนี้ก็ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่หลังพวงมาลัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ลงจากรถเฉพาะ ขึ้นของก็ลงของนะ ขึ้นของก็ลงของ โอ้ย โอเคครับผม สำหรับใครถูกใจชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้ว ไม่ไหว ตั้งแต่เมื่อคืน เที่ยง ตั้งแต่เมื่อคืนสี่ทุ่มนะครับ สามทุ่ม สามทุ่ม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ ดูหมาดูหมา <laughs> มันทำอะไรวะ